ดูตัวอย่าง ให้อ่านโจทย์3บรรทัดก่อน ยังไม่ต้องอ่านตรงนี้นะ ข้อ1ถึงข้อ4อ่านตั้งแต่ผู้จัดการฝ่ายขายรถยนต์เนี่ยถึง3บรรทัด แล้วบอกหน่อยว่าอะไรคือ x อะไรคือ y อะไรคือตัวแปรต้น อะไรคือตัวแปรตาม อะไรเป็นตัวแปรต้นคะ อะไรเป็นตัวแปร x อันนี้คือสิ่งที่เราต้องเจอเองนะ แล้วเราต้องเลือกเองด้วยนะคะ อย่างที่บอก ถ้าเราเลือกผิด ก็คือผิด อันนี้ให้ลองซ้อมก่อน อะไรเป็น x อะไรเป็น y อะไรเป็นตัวแปรต้นหรือตัวแปรอิสระ ไหนใครตอบปริมาณการผลิตรถ ใครตอบยอดขาย อาจารย์ยอดขายนี่ก็คือเราจะเป็นศูนย์ทั้งข้อนี้นะคะ ปริมาณการผลิตรถ ถ้าเราไม่รู้ว่าอะไรเป็น x อะไรเป็น y ให้เราหา y ก่อนอย่างแรก y คืออะไรคะ ที่เราเรียนไปแล้ว ตัวแปรตาม y เป็นค่าอะไรในสมการ ค่า y เป็นค่าอะไรคะ ค่าที่เราต้องการพยากรณ์ ถูกไหมคะ ถ้าเราไม่รู้หรอก x คืออะไร y คืออะไร สิ่งที่เราอ่านโจทย์ เราอ่านเลยค่ะว่าเขาอยากพยากรณ์อะไร เราให้ค่านั้นละค่ะเป็น y แล้ว x ก็จะไม่ผิดแล้วล่ะ นะคะถ้าเราอ่านแล้วเราก็คิดว่าโอ๊ยอันนี้น่าจะเป็น y ตรงนี้น่าจะเป็น x แต่ไม่ชัวร์นะคะ อ่านโจทย์ข้อไหนก็ตามที่มันมีคำสั่งบอกว่าให้พยากรณ์สิ่งนั้นนะคะ สิ่งนั้นคือค่าอะไรคะ y แค่นั้นเอง ง่ายไหม ง่าย แต่เชื่อไหมว่าเวลาสอบมีคนทำผิด อาจารย์ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาไม่อ่านหรืออะไร ก็เลือก y เป็น x x เป็น y ข้อไหนที่จะบอกเราได้แม่นยำเลยว่า อะไรเป็น y ข้อที่3พยากรณ์ยอดขายรถยนต์ เห็นไหม บอกแล้วว่าให้พยากรณ์อะไรคะ ยอดขายรถยนต์ ยอดขายรถยนต์เป็น y แน่นอนนะ เพราะฉะนั้น อีกค่าหนึ่งคือเขาให้หาความสัมพันธ์2ตัวเห็นไหม ระหว่างยอดขายกับปริมาณการผลิตรถ ถ้าเราก็ไม่แน่ใจว่าอะไรเป็น x หรืออะไรเป็น y ให้มาหาดูว่าคำสั่งที่บอกว่าให้พยากรณ์อะไรนะคะ ค่านั้นนะคะเป็นค่า y ที่เหลือเป็นตัวแปร x ตอนนี้แสดงว่า y คือยอดขายรถยนต์ x คือปริมาณการผลิตรถ อยากรู้ว่าถ้าเราอ้างอิงข้อมูลจาก ข้อมูลการผลิตรถปีที่ผ่านมา เราจะสามารถเอามาพยากรณ์ยอดขายในปีเนี้ยนะคะ ได้ไหม ก็คือจะพยากรณ์อะไรก็แล้วแต่ก็คือดูข้อมูลของเก่าปีหนึ่งว่าปีก่อนหน้านี้ข้อมูลการผลิตรถเป็นเท่าไหร่ แล้วเราควรจะพยากรณ์ยอดขายได้เท่าไหร่ แค่นั้นเองนะคะ สิ่งที่เขาอยากรู้ ทีนี้เราก็ต้องมาดูก่อนว่าไอ้ปริมาณการผลิตรถเนี่ยกับยอดขายเนี่ยมันส่งผลถึงกัน มันสามารถเอาไปพยากรณ์ได้ โดยการหาค่าอะไรก่อนคะ สัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ก่อน หาค่า correlation coefficient ก่อนว่ามันมีค่าอยู่ระหว่าง 0.7 ถึง 1 หรือลบ 0.7 ถึงลบ 1 หรือเปล่า ถ้ามันมีค่าอยู่ระหว่างนี้ แสดงว่า x กับ y ส่งผลต่อกันนะคะ แล้วเราค่อยมาหาอะไรคะ b 0 b 1 b 0กับ b 1เวลาเราสร้างสมการได้แล้ว ในสมการมันจะบอกเลยอะค่ะว่า x กับ y สัมพันธ์กันแบบไหน แล้วถึงทำไมคะ ค่อยพยากรณ์เสร็จแล้วเราก็หาอะไรคะ error ที่เกิดขึ้น ข้อมูลที่โจทย์ให้นะคะ ก็คือเราเก็บข้อมูลตั้งแต่ปี 2544 ถึง 60 มียอดขายนะคะ หน่วยเป็นคัน ปี 2544 ขายได้เท่าไหร่คะ 170,000 คันใช่ไหมไม่ใช่ 1.7 คันนะนะคะ ก็คือหน่วยคูณ 100,000 คันใช่ไหมคะ ส่วนอันนี้ก็คืออะไรคะ ปริมาณการผลิตรถนะคะ เป็น x ทีนี้เราจะหาความสัมพันธ์ เราก็ต้องหาตัวแปรที่จะไปแทนค่าในสูตรของค่า r ก่อน เพื่อความรวดเร็วแบ่งกัน แบ่งกัน แบ่งกันนะคะ จะไม่ต้องทำทั้งตาราง ไม่งั้นไม่เสร็จไม่จบ ตรงนู้นติดฝั่งประตู หา x y x กำลังสอง y กำลังสอง หาแค่นี้ แล้วเดี๋ยวให้เวลาเราจะได้ทำอย่างอื่นอีกมีหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวไม่งั้นไม่ทัน ผลรวมอาจารย์อยากรู้แค่ผลรวมของ x คูณ y ได้เท่าไหร่คะ 203.38 ผลรวมของ x ยกกำลังสอง 979.81 ตรงนี้ผลรวมของ y ยกกำลังสอง 46 จุดใช่เหรอ46เหรอจุดเท่าไหร่ จุด59ตรงนี้ไม่ต้องแบบเติมไปเลยนะคะคิดไว้แล้ว 26.5 กับ 112.7 อ่ะก็ถ่ายไว้ก่อนก็ได้นะ เพราะเรายังไม่ได้คิดตัวเลขทั้งหมด หรือใครจะถ่าย หรือใครจะจดแค่ผลรวม แล้วลองไปฝึกคิดเองดูว่าจะบวกกันแล้วได้เท่ากับผลรวมข้างล่างหรือเปล่า เอาแล้วแต่ที่เราสะดวกอ่ะตอนนี้เราได้ตัวแปรค่าของตัวเลขที่เราจะไปแทนค่าตัวแปรที่อยู่ในค่า r แล้วนะคะ ให้ทุกคนหาค่า r ค่ะ ค่า r ได้เท่าไหร่ ให้เวลาหา ค่า r เราจะใช้ที่แบ่งให้ทุกคนหาเมื่อกี้นั่นแหละค่ะ ผลรวมของ x คูณ y ผลรวมของ x กับผลรวมของ y ที่เฉลยไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะผลรวมของ x ยกกำลังสองแล้วก็เอาผลรวมของ x ตรงนี้มายกกำลังสอง ส่วนตรงนี้ก็คืออะไรคะ ผลรวมของ y ยกกำลังสอง ตรงนี้ก็คืออะไรคะ เอาตรงนี้มาทำอะไรคะ ยกกำลังสองอ่ะ ให้เวลาหา3 นาที ได้ค่า r เท่าไหร่คะ ค่า r ได้เท่าไหร่เอ่ยทำไมเราไม่มั่นใจในคำตอบของเรา คิดได้เท่าไหร่คะเอาเห็นคนเครื่องคิดเลขกันใหญ่เลยตอบเท่าไหร่คะ 0 จุดเท่าไหร่คะ คือถ้าอาจารย์จะไม่พูดคำว่าศูนย์ออกมาพวกเราก็จะไม่บอก79อะไร 0.79 นะคะ แทนค่าในสูตรนะคะแต่คำว่าแทนค่าในสูตรไหมคะ บางคนก็ไม่เห็นเอา m มาคิดเลยอะสูตรมันมี m ด้วยอะบางคนก็ ใส่แค่ 203.38 แทนค่าในสูตรนะคะ ให้เรียบร้อยได้ 0.79 นะคะ มีค่าอยู่ระหว่าง 0.7 ถึง 1.0 ในกรณีที่เป็นบวกใช่ไหมคะ แสดงว่าแบบนี้ x สามารถทำนาย y ได้หรือ x ส่งผลกับ y นะคะ มีความสัมพันธ์กัน แต่เรายังไม่รู้ว่าสัมพันธ์แบบไหน แต่จริงๆ ค่า r ก็พอบอกได้เบื้องต้นแหละว่าสัมพันธ์กันแบบอะไรคะ เพราะ r มันเป็นบวก มันน่าจะเป็นอะไรคะ ทิศทางเดียวกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูซิว่ามันใช่ทิศทางเดียวกันไหมจากค่า b 1นะคะ จาก b 1 b 1ก็จะบอกได้ว่า x กับ y สัมพันธ์กันรูปแบบแบบไหนนะคะอ่ะเราได้แล้วคำตอบนะคะว่า x ก็คือปริมาณการผลิตรถปีก่อนนะคะ มีความสัมพันธ์กับ y ก็คือยอดขายนะคะ สามารถเอา x นะคะ ไปพยากรณ์ได้นะคะ นี้ถัดมาเราก็มาทำอะไรคะ หาค่า b 1กับ b 0เพื่อที่จะสร้างสมการพยากรณ์ให้เวลาหาค่า b 1หา b 1ก่อนค่ะ หา b 0ก่อนไม่ได้นะคะ เป็นค่า b 1นะคะ ถ้าเราดูสมการของ b 1ดีๆ เราจะเห็นว่าเหมือนกับอะไรคะ สมการ b 1เหมือนกับ มีความไม่เหมือนซะทีเดียว แต่มีความคล้ายกับค่า r ตรงไหนคะ มีส่วนที่เหมือนกันอยู่ เหมือนกันไหมคะ ตรงนี้ เหมือนกัน ยกเว้นข้างล่างของ b 1ไม่มีอะไรคะ ไม่มี square root แค่นั้นเอง แต่ถ้าเราจะทำแบบนี้เราก็ต้องมั่นใจด้วยว่าเราคิดค่าตรงนี้ตอนที่ทำค่า r ไปไงคะ ถูกนะคะ ได้ b 1เท่าไหร่คะ b 1 0.12 b 1มีค่าเป็นบวก แสดงว่า x กับ y สัมพันธ์กันแบบไหนคะ b 1เป็นบวก มีค่ามากกว่า0ก็คือ x กับ y สัมพันธ์กันแบบทิศทางเดียวกัน ทิศทางเดียวกันนะคะ x กับ y อธิบายได้ว่ายังไงคะ ค่า b 1ถ้า x เพิ่ม y ก็ เพิ่ม เอาแค่ concept หลักๆก่อนถูกไหมคะ ถ้า x เพิ่มขึ้น 1 หน่วย y ก็จะเพิ่มขึ้น 0.12 หน่วย ค่า b เป็นการอธิบาย y ถูกไหมคะ ถ้า x เพิ่มขึ้น 1 หน่วย
เอา 17 คูณ
b 1 ก็คือ x เปลี่ยนแปลง 1 หน่วย
x กำลังสอง
x เพิ่ม 1 หน่วย y ก็เพิ่ม 0.12 หน่วย ถ้า x ลด 1 หน่วย y ก็ลด 0.12 หน่วย แต่เวลาที่เราเขียนเราจะไม่เขียนแบบที่เราพูด เราต้องเขียนว่า x คืออะไร X คืออะไรคะปริมาณการผลิตรถปีก่อนเพิ่มขึ้น ให้เขียนการเปลี่ยนแปลงทั้งสองทิศทางนึกออกไหมคะเวลาอธิบาย มันได้ทั้งเพิ่มและลดเพราะฉะนั้นเอาเพิ่มก่อนถ้า x ก็คือปริมาณการผลิตรถปีก่อนเพิ่มขึ้น1หน่วย1หน่วยก็คือเท่าไหร่คะ 100,000 คัน1หน่วยของค่า x ก็คือ 100,000 คันก็คือหน่วยจริงๆที่อยู่ในตารางโจทย์ถูกไหมคะ ยอดขาย y ก็คือยอดขายอันนี้เพิ่มอันนี้ก็เป็นไงคะเพิ่มขึ้นด้วยที่ 0.12 หน่วย 0.12 หน่วยก็คือคูณกับหน่วยของ y จริงๆก็คือ 112,000 คันใช่ไหมคะแล้วอธิบายในทิศทางที่เป็นลดลงก็คือถ้าปริมาณการผลิตลดลง1หน่วย ยอดขายก็จะทำอะไรได้คะลดลงนอกวงเล็บอ่านคู่กับนอกวงเล็บในวงเล็บก็อ่านด้วยกันใช่ไหมคะงั้นถ้าเกิดสมมติว่าตรงนี้ติดลบหมายความว่าไงคะถ้าได้ลบ 0.12 แสดงว่า x กับ y สัมพันธ์กันแบบตรงกันข้ามถ้าปริมาณการผลิตลดเพิ่มขึ้นยอดขายจะเป็นไงคะ ลดลง ถ้าปริมาณการผลิตลดปีก่อนลดลงยอดขายตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นเพิ่มขึ้นเพราะว่าค่า B1 มันเป็นลบในกรณีถ้าเป็นลบนะคะถ้าเป็นบวกก็เขียนไปในทิศทางเดียวกันมีคะแนนนะข้อความตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเขียนให้เป็น อธิบายให้ได้นะคะ